ยูทูบบ่นี่เนาะ สาวนี่
ของสำคัญ
ยกมันสูง
ยกขึ้นสูงจะลด ไปยัง
ง่าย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 
สวัสดีค่ะ มาจากมื้อนี้สาวในสิพาไปเยี่ยมชมบ้านของแม่ของสาวในเด้อจ้ะพี่น้องไป มื้อนี้ก็ไปชมกันเลย
มือกล้อง ยูทูบบ่นี่เนาะ สาวนี่
ไปเลย
โดนถ่าย
ถ่ายกันถ่ายกันเดี๋ยวแม่นะ มาพี่น้องยกอะไรเนี่ยโอ้ยหนักเลย หนักด้วยนี่ ชื่ออะไร
ถือของสำคัญ
ยกมันสูง
ยกขึ้นสูงจะลด ไทยเนี่ย
อ๋ออย่างนี้มันแตะ
อันนี้บอก เออบอกไว้
หน่อไม้ดองได้
ปลามันดับอ่ะ
ตามเป็นไร
ขายขึ้นมาจาก
ไป
แม่มาแล้วไหมลูก
ล่านังแคปบ่
ฮะ
ไอ้ล่าไปนังแคปบ่ นั่งห้องแคปบ่ไอ้ล่าน่ะ
ไปได้ปะไปไปนั่ง
ไปไปเดี๋ยวมีนั่งนั่งน้ำเดียวนี่แม่กับพอนั่งตั้งกลางเอาเถอะ เดี๋ยวเราเยอะไปนั่งผู้เดียวเดี๋ยวนั่งแคปได้ เด็กน้อยห้องแคป
อ๋อเลยบ่วันนี้คนเต็มแล้วบ่
เออมันมีแต่ครับมันบึงเขาเราก็อ้อเลยนะครับ
โอเคไป
นั่งตักแม่นะ นั่งตัก ยืนท่านละเจ้า
คนหลายเนาะวันนี้เนาะ
ใช่บน
นั่งให้ดีแล้วตกนะ คนหลาย
คนเต็มรถ
เต็มรถ
เดี๋ยวก็อ้วก
นะ
ไปไทยมันบอก
เออเกือบไปไทย ทางนั้น
เกือบรถคันเลย
แล้วสงกรานต์แล้วก็ลงเนี่ย
เออ
ลูกแล้วแบบ
เออ
เต็มด้านไปเลย
เงินเมินแล้วก็ไปเอาใหม่แล้ววันนี้เนาะ
เดี๋ยวไปหาเงินใหม่แล้ว
เออเงินเมินแล้วดิ
กินเบียร์เบิดล่ะ
บ้านเลยเนี่ยนี่
เพื่อกินเรื่องกระโปรงเบิด
หนังโป่งมันบ่ โอ้หลายเลย
เนี่ยเต็มรถคัน
คุณแล้วเขาลงเมื่อกันยังลงกำลังเขายังคนยังหลายอยู่
ไปแล้วนะเสียเงินราคา
เดี๋ยวไปเซ็ตปีหน้ายังไม่มาอีกปีหน้าตามอายุบ้านถามเขาแล้ว
อืม
ด้าน2025เดือนเก้าไป ประมาณเดือนสอง
เข้ามาไม่ได้รักษาที่ได้เข้ามา
บ่นี่เฮ็ดไว้ก่อนเฮ็ดลงหน้าก่อน เฮ็ดมาแล้วแต่รู้จักว่าการนโยบายเดือนหนึ่ง ตอนมาด้านนะครับว่าเก็บไปใช้ปีหน้า
ระวังตกนะลูก
ไปยัง
ใหญ่ใหญ่หน่อยหน่อย
อยู่ในรถ พูดมาพูด นั่น
เออ
ที่พูดหลาย หลาย
บาน บานเห็น
ถนนเรียบธรรมดา บ้านเลย
บาน บาน ทางนี้แซงแน่ๆ
นอนยัง นอนแล้ว
ยัง
โอ้โห มาแล้ว โอ้มาแล้วปะรถมันมาแล้วมั้ง มาแล้ว อันนี้โทรมาเหรอ
ตัวเก่า
นั่นแล้ว
ถูกไหมมันจะจ้างแล้ว
มาพี่น้องฮอดเฮือนละเด้อจ้าพี่น้อง แม่ก็อยู่เฮือนพุ่น ชมกันเลยเข้าบ้านบ่ได้ <laughs> เข้าบ้านบ่ได้ กุญแจอยู่นะแม่ป้า
เครื่องของก็มาแต่พุ่นเมื่อกี้นี้เนาะ มาแต่บ้านพ่อครัว มาบ้าน สาวใน บรรยากาศรอบๆบ้าน เอาคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา
หน้าพบกันใหม่กับคำว่าสวัสดีจ้า